คะ ยังไม่มีเวลามัด เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะงาม เข็มนะคะสำหรับกลุ่มเข็มใหญ่ของป้านะอันนั้นนะ ตอนนี้วายนะคะ ตอนนี้ดอกที่บานแล้ววายร่วงโรยแต่เดี๋ยวป้าเปียกพาไปดูใกล้ๆทุกท่าน มหัศจรรย์เข็มใหญ่ของป้านะคะ นี่โรย วายไปแล้วนะคะ เนี่ยโรยวายไปแต่ว่านี่ไง กลุ่มที่เป็นดอก ตูมทุกท่านนี่โอ้โห มีทั้งกำลังจะเบ่งบานเป็นสาว มีทั้งกำลังเป็นวัยรุ่นสาวน้อยนะคะ มีเยอะเลยมันจะมาแทนกันทดแทนกัน จะมาทดแทนกันตลอดเลยนะคะ เข็ม สองสามกระถางนี้จึงเป็นหน้าเป็นตาบุ้ย <laughs> เป็นหน้าเป็นตาให้กระท่อมชมจันทร์นะคะ ที่จะมีสีสันแต่งแต้มสวยงามอยู่ตรงข้างสนามตรงนี้ คุณลุงมีอีก มีสองกิ่งที่จะต้องเอาออกเนาะมันบังเข็มค่ะคุณลุง กิ่งของปาล์มแชมเปญ มันใหญ่เนาะ เดี๋ยวบางทีป้าลองดูนะ ป้าลองดูว่าจะ กรรไกรของป้านี่จะทำได้ไหม แต่คุณลุงเอาใช้กรรไกรใหญ่นี่ตัดเนาะแต่ของป้านี่จะต้องใช้กรรไกรเล็กนะคะ ของป้าใช้กรรไกรเล็ก แต่ของคุณลุง จะมีพลังกว่า มันก็คง ตัดได้อยู่มั้ง เพราะว่ามันอ่อนๆเนาะ กิ่งปาล์มแชมเปญมันเหมือนแข็งนอกแต่มันอ่อนในนะคะ มันนุ่มในเหมือนลำต้นของมันนั่นแหละนะคะ อันนี้ป้าเปียก็จะจัดการเคลียร์ จะได้ไหม โอ้ได้อยู่ แข็งแรงแข็งแรงขึ้นกันเด้อป้าเปียกเนี่ยอ่ะน้องปอมมาเอาไปหน่อยลูก เพื่อที่จะไม่ให้มันบังเข็มนั่นเอง แต่มันก็ตัดออกแล้วมันก็อาจจะไม่สวยแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เพื่อมันจะไม่บังทัศนียภาพของต้นเข็ม ก็ต้องเสียสละออกเลย นี่ เห็นไหมคะ สวย สวยแล้ว แต่ว่า กิ่งนี้อันยังไงดี แล้วกิ่งนี้ล่ะ ถ้าตัดออกมันก็จะไม่เป็นทรงสวยแล้วเนาะแต่ก็ ไม่เป็นไร เอาไว้ให้มันเกิดยอดใหม่ก็แล้วกัน เอาไว้ให้เกิดยอดใหม่ค่อยให้สวยเนาะ มันก็เหลืองด้วยแล้วมันก็ บังอ่ะบังละ นี่ออกแล้ว โอเค อันนั้นเอาออกให้หรือยัง ไม่มองนี่ นั่นแหละมันเริ่มเจ็บเอาที่มันไม่สวยออกเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะสวยเอง สวยแล้วสวยแล้ว <laughs> ปาล์มแชมเปญเหลือไม่เยอะไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยโอ้ยตันสิโตนแต่ว่าเหลือสองกิ่ง กิ่งนี้แล้วก็ยอดเล็กกำลังออกมา แต่มันออกมาก็จะบังเข็มป้าอยู่ดีอะเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มันเหลืองด้วย มันเหลืองด้วยป้าก็เลยต้องตัดออกเนาะ เพื่อที่จะมีสีเขียวชุ่มฉ่ำนะคะ อยู่ที่สวน เอาใบไม้ที่เหี่ยวแห้งออก นี่โหเหลือ <laughs> สองกิ่งเหมือนกันนะคะ แต่มันก็มียอดนะ เดี๋ยวมันก็จะมียอดออกมาเหมือนต้นนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะมียอดออกมา เหลือแต่ต้นนี้นะที่ยังมีทรงสวยอยู่อันนี้ มันมองไม่ค่อยออกหรอกนะคะ มันอยู่ ด้วยกันกับ จันผานะคะ เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่มองอยู่ที่ข้างสนามเหมือนที่ป้าอยู่ตรงนี้มันรู้นะคะ หรือว่ามีต้นปาล์มแชมเปญอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ แล้วก็มีจันผาอยู่ตรงนั้น ก็งามดีเหมือนกันเด้อ ก็แบ่งๆกันสวยนะจ๊ะ ต้นไม้ที่รัก แบ่งๆกัน โอ้ย แบ่งกันสวยเมื่อสักครู่นี้ใบของปาล์มแชมเปญใช่ไหมคะป้าตัดออกตรงนี้มันบังเข็ม มันไม่เห็นเข็มสวยๆนะตัดออก แล้วก็ตรงนั้นด้วย ต้นนั้นด้วยตัดออกแล้วมันก็เห็นต้นเข็ม แล้วก็ยังมียอดของปาล์มแชมเปญอยู่สองกิ่งก็สวยด้วยนะ อันนี้ป้าก็อยากจะเอาออก มันวายแล้วล่ะคุณลุง ถ้ามีใครมีเวลามันตัดออกให้ป้าหน่อยก็ดีเนาะ มันเริ่มวายแล้วแหละนะคะ มันเป็นต้น ง้อนไก่ป่านะคะ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ มัน เมล็ดมันร่วงลงไปนะทุกท่าน มันก็จะมีหงอนไก่ป่า ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เอา ใส่ไม่เต็มเหรอ